ท่านเพื่อนสาธทาธมิกะทั้งหลายแล้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสำหรับตอนนี้ไปก็มารับฟังเรื่องของส่วนธรรมธรรมวิภาคคำว่าธรรมวิภานี้แปลว่าส่วนวิเศษของธรรมหรือธรรมที่มีส่วนแห่งความเป็นผู้วิเศษ คำว่าวิเศษก็คือความไม่ไม่เลวดีผมแปลง่ายๆอย่างเงี้ยใครเขาจะแปลเหมือนผมหรือผมจะแปลเหมือนเขาหรือไม่ผมไม่สนใจผมแปลตามใจผลตามความที่มันเป็นความเป็นจริงรู้ว่าส่วนแห่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทุกข้อที่พระพุทธเจ้าให้เว้นเราก็เว้น ที่พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติบัรมันดีเราก็ปฏิบัติตามถ้าทำได้อย่างนี้เราก็เดินเข้าไปหาความเป็นผู้วิเศษวิเศษตรงไหนวิเศษที่กายไม่เลวว่าจาไม่เลวใจไม่เลวในเมื่อเราไม่เลวเราก็ดีถึงลักษณะตรงข้ามถ้าเราไม่ดีเราคนเลว อจะดีและจะเลวตรงไหนไม่สำคัญมาว่ากันถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำต่อไปวันนี้ว่ากันถึงอภินหปะปเจเวคณะห้าอย่างอะที่ท่านบอกให้เจรนานเนืองเนืยงทุกวันนี่สวดธรรมะเช้ากันดูว่าจะว่าธรรมะเช้ากันนะทุกวันทุกวันแต่ผมจะไม่ว่าบาลีมันเกกะ ค่อยๆฟังกันอย่างนี้เป็นภาษาไทยไทยสบายกว่าภิญหา,าปิยเมฆขนาดนี้ท่านบอกว่ามีห้าเพื่อนหนึ่งควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ร่วมพ้นความแก่ไปได้อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณในครับสองคนพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความเจ็บ คือการป่วยไข้ไม่สบ,บายเป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความเจ็บไปได้ 3. ามคนพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความตายไปได้แลว้วสี่คนพิจารณาทุกๆวันว่าเราจะต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิน้น ห้าคนพิจรารณาทุกๆวันว่าเรามีกรรมกันของตนเราทำดีจกได้ดีทำชั่วจกได้ชั่วเป็นนั้นว่าพินหาปัจเวคขณะนี้มีห้าความจริงนี่ที่ผมเคยพูดว่าชาติพิทุค้าเชราปิทุค้าเมืา่านำพิทุค้างอะไรเนี่ยก็ไปจากหมดแบบนี้แหละ เราก็ย้อนไม่สักนิดหนึ่งว่าที่พระพุทธเจา้าตรัสว่าเราควรพิจารณาทุกทุกวันนะครับถ้าทุกทุกวันนี่ผมอยากจะเติมอีกสักนิดหนึ่งว่าทุกลมให้ใจเข้าออกดีไหมถ้าหากว่าไม่สามารถจะทรงอย่างนั้นได้ผมขออย่างนี้นะครับเอากันอย่างที่เขาทำแล้วมีผล ไม่ใช่ว่าที่เขาพูดกันมาแล้วว่าอาจจะมีผลอันนี้ผมไม่เอาด้วยอย่าลืมนะครับรับฟังผมไปแล้วถ้าท่านเปลียนนักธรรมเอาเข้าไปสอบในสนามหลวงระวังตกนะผมไม่รู้ด้วยแต่ถ้าหากว่าท่านนำไปปฏิบัติไม่ตกครับผมขอยืนยันว่าถ้าให้พระพุทธเจ้าเป็นกรรมการสอบแล้วก็ไม่ตกแน่ ถ้าคนที่เขาเป็นกรรมการตรวจสอบถ้าบังเอิญท่านผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระอนาคามมีขึ้นไปก็ไม่ตกผมขอยืนยันเอาแล้วเราว่ากันไปผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยคร,รับเอาตามแบบที่เขาปฏิบัติกันเขาพิจารณากันแบบนี้พอลืมพอรู้สึกตัวเตื่นขึ้นมา แล้ตอนนี้เราก็มานั่งดูใจของเราพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วนี่ใจมันคิดยังไงมันเอาอยังไงใจมันอยากจะสงบมันอยากจะสงบจับวนาปาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ต่อไปมันพอใจกรรมฐา,านก้องไหนที่จะภาวนาควบกับวนาปาหรือว่ามันต้องการสงวนาปาเฉยๆก็ตามใจ เมื่อพอใจอยังไงทำอย่างนั้นให้จิตสงบถึงที่สุดถ้าบังเอิญมันสงบไม่ถอนมาคิดก็ช่างอย่าไปเร่งคิดมันดีอารมณ์ทรงตัวเป็นฌานสูงดีจิตว่างจากนิวรณ์จิตว่างจากกิเลสใช้ได้ตอนนี้ถ้าบังเอิญบางวันมันไม่อย่างนั้นพอทําไปพอจิตสบายอารมณ์มันอยากจะคิดเราก็คิด คิดในเรื่องปอินหาปัจจเวนขณะหรือว่าบางทีพอตื่นขึ้นมาแล้วจิตมันอยากคิดเลยก็คิดเลยอารมณ์ที่คิดอยู่ถึงเรื่องนั้นๆโดยไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกท่านเรียกว่าเอกาตาอรมณ์เป็นอารมณ์ของฌานคือปฐมฌานนี่ขอให้ทราบถึงประโยชน์แห่งการใช้อารมณ์ของจิตว่ามันนิ่งสนิทก,ก็เป็นประโยชน์ มันนิ่งแล้วแต่มันอยากคิดคิดอยู่ในขอบเขตในการปรงครันห้าก็มีประโยชน์หรือมันอยากจะคิดก็คิดไปเลยก็มีประโยชน์บางทีคิดคิดไปคิดไปพิจารณาไปอารมณ์สมาธิมรัดตัวเข้ามาทุกขีทีในที่สุดมันหยุดคิดทรงอารมณ์เฉยถ้าหยุดคิดทรงอารมณ์เฉยนั่นหมายความว่าจิตของขั้นท่านเข้าถึงฌานตั้งแต่ทุติยฌานคือฌานที่สองขึ้นไป หรือบางคราวตั้งอารมณ์สงบแล้วจิตอยากคิดก็คิดใคร่คยคนพิจารณาพออารมณ์สัน้นทิ้งอารมณ์คิดจับมาจับอนาปาใหม่ให้จิตทรงตัวสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้ความเป็นอรหันต์จะมาถึงท่านไม่ช้าเลยนี่ผมขอยืนยันเดี๋ยวท่านใครร้องถามเ็มาถามว่าคนพูดเป็นอรหันต์หรือยัง ผมก็ผมก็ตอบแบบผมว่ามันเป็นของไม่ยากเนี่ยคนอย่างผมเป็นคนที่มีอะไรไม่ยากทุกอย่างท่านถามผมว่าผมเป็นอรหันต์ได้อยังก็ผมก็ต้องตอบว่ากายร่างกายทั้งหมดของผมมันสกรปรกหมดมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ไมันเป็นทุกขงังเป็นทุกแปรน้าตาไม่ช่าไมก็พังท่านเห็นผมตรงไหนอะไรมันเป็นผมมีที่ไหน แล้วท่านจะมาถามว่าอะไรเป็นอรหันต์ผมมันจะเป็นได้อย่างไรอรหันต์ผมมันจะเป็นหัวเนื้อร่างกายเนื้อหนังมันเป็นอรหันต์ไม่ได้พูดอย่างนี้ชวนตีกันไม่ได้ชวนตีนี้พูดตามความเป็นจริงเอาพูดเร่องนี้ดีกว่าท่านบอกว่าเราล่อกันเช้ามุดให้จิตมันทรงตัวคนพิจารณาว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ร่วมพ้นความแก่ไปได้ แกมันอยู่ตรงไหนแกที่วันเวลามันสิ้นไปหน, locker, หนึ่งวินาทีแกแกหนึ่งวินาทีผ่านไปหนึ่งนาทีแกไปหนึ่งนาทีมันเดินก็ไปหาความตายนี่แกไปเสื่อมไปทุกวันทุกเวลาทุกวันเวลาเคลื่อนไปมันเสื่อมตัวไปตามเป็นขณะตามขณะ เวลาล่วงไปเท่าไรแก่ลงไปเท่านั้นสร้างความรู้สึกให้เป็นสภาพอย่างนี้เป็นปกติเมื่อเรารู้จะแก่คนอื่นเขาแก่ไหมล่ะโดยมากปุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสตนเองจะแก่งับเหวือกเท่าไรก็มองไม่เห็นแก่ แกบนแก่ล่างกลางไม่แก่คือใจไม่แก่บางทีไอ้ล่างไอ้บนนะ่ะมันก็แก่แต่ไม่ยอมเห็นว่าแก่นึกว่าหนมมาาุ่มสาวอยู่เสมอไอ้นี่มันจอมบรม,มงโกนี่จึงเรียกคนนี้เขาเรียกยังเรียกว่กกปุถุชนคนที่หนาไม่ได้ความโง่นี่ดีไหมสัญญามันก็ไม่มีจะว่ามีแต่ปัญญาเลยคนประเภทนี้ เกิดอีกแสนชายก็ไม่พ้นไม่กี่อีกหลายแสนก็าชายก็ไม่พ้นอบายภูมิแล้วก็ไม่พ้นจากความทุกข์ปัญญาไม่มีไม่ว่าแถมสัญญาคือความจํายังไม่มีควรจะจําว่าเกิดมาใหม่ๆนะตัวมันโตเท่าไร่มีสภาพพัภาวะเป็นยังไงเป็นเด็กขึ้นมาหน่อยเด็กใหญ่วิ่งได้ต่อมาก็เป็นนมเป็นสาว ลายจากความเป็นนมเป็นสาวก็เริ่มสุดสมถ้าไม่เห็นตัวเราก็คงจะมองคนอื่นเป็นครูนี่มันตัวสัญญาความจำแต่ความรู้สึกอย่างนี้ไม่มีมันยังจำไม่ได้เนะะี่ยแสดงว่าบรม,มงโง่แล้วจอมงโง่ยอดงโง่เป็นแชมปงโง่ไอแชมปนี่ก็แปลว่าอะไรเนาะ รสมัยพระพุทธเจ้าตามบาลีวเอตัคะเป็นผู้เลิศในทางความโง่สมัยนี้เห็นเาแชมมวยแชมนั่นแชมนี่ไอแชมผมไม่รู้แปลว่าอะไรภาษาอะไรก็ไม่รู้เขาแชมก็แชมมันสูงถ้าผมไม่รู้เดี๋ยวผมกลายแปลจากแชมกลายเป็นแช้แปลงจากแชมกลายเป็นแช่งแช่งว่าร่างกายมันจะแก่ไปทุกวันทุกวันทุกวัน ไอคำแช่งอย่างนี้ของผมมันศักดิ์สิทธิ์ผมเป็นคนมีวาจาศักดิ์สิทธิ์คนทั้งโลกนี่ผมแช่งห้ไมแกไปทุกวันทุกวันมันจะต้องแก่ตามปากผมพูดเพราะอะไรเพราะว่ามันแก่มันเองอยู่แล้วว่าไงว่ต้องตามใจปากผมะผมจะว่าแก่แล้วไม่แกมันก็แก่นี่นึกไว้ตั้งแต่เช้ามืดนี่เราแก่ไปทุกวันทุกวันไอแก่นี่ก็แก่ทําไมกันเนี่ย พอความแก่เคลื่อนไปสนแสดงว่าธาตุสีที่ไปชมกันมันเริ่มรวนมันไม่ปกติถ้ามันปกติมันต้องทรงตัวมันเริ่มรวนน่ะเริ่มรวนอย่างไหนหย่อนมา่ล่ะรธาตุไฟหย่อนหนาวจัดถ้าว่าธาตุลมก็ธาตุน้าหย่อนร้อนจัดธาตุดินหย่อนเดินไม่เคยไหวแรงไม่มี ตอนนี้เมื่อความแก่เข้ามาอย่างนี้ไอ้ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็เริ่งติดตามมาตามที่ผมพูดเมื่อกี้ว่บาบัพท่าอย่างต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งมันหย่อนมันก็เกิดอาการปรากฏว่าร่างกายไม่ปกติที่พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่ามันมีโรคแต่สมเด็จพระมหาสมณะทนแปลว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา้เจ็บนี่ไม่แน่ อาการคนเจ็บมันอย่างหนึ่งโรคมันอย่างหนึ่งโรคคณิทางเป็นรังของโรคร่างกายโรคก็ถือว่ามีการเสียดแทงเมื่อยที่นนปวดที่นี่หนาวที่นั่นร้อนที่นี่คันที่นนเสียตรงนี้และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเจ้าโรคไม่มีทุวันชิคัดฉาประมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง หิวเนะี่ยมันหิวทั้งวัน <c oughs> นี่อายพ่อไกยนะผมจะยังไม่พูดถึงอารมณ์ถ้าอารมณ์แล้วมันหิวเป็นบ้าเลยบางทีงหลับแล้วยังหิวคือฝันอายพ่อไกายนะี่มันหิวทั้งวันไอ้โรคกินเช้าแล้วก็กินสายแล้วก็กินบ่ายแล้วก็กินเย็นแล้วก็กินกลางคืนดีไม่ดีตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมากินอีกมันไม่หิวข้าวมันก็หิวน้ํา เนี่ยก็อยากนอนเนี๋ยก็อยากนีดไอ้ตัวอยากก็คือตัวหิวอาการที่มันอยากเนี่ยมันเสียดแทงกายเสียดแทงใจท่านจริงเรียกว่าโรคนอกจากหิวแล้วเอา้ากินเข้าไปมันจะออกปวดท้องขี่ปวดท้องเยี่ยวเป็นนิพพัตตทุกข์ก็แ่าทุกข์เล็งนิดทนไม่ไหวอีกอเดี๋ยวหนาวเกินไปเดี๋ยวร้อนเกินไปยุ่งอากาศวันนี้ไม่ดีอบอ้าวร้อนกลุ่ม อากาศวันนี้ไม่ดีเย็นเกินไปเออมันเป็นสุขเป็นทุกข์ครับเนี่ยพิจารณาไปแล้วก็อย่าว,ว่ามันเฉยเฉยย็นเฉยมองไปด้วยมองว่ามันเป็นสุขแล้วไม่ทุกข์แก่เป็นสุขแล้วเปทุกข์ป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขแล้วเปทุกข์นี่ตอนเช้าเมื่อตอนล่อมันให้ช้ำพิจรารณาทั้งตัวเราพิจรารณาทั้งคนอื่นถ้ายิ่งมีคนรักก็ดีมาก พิจารณาถึงคนรักสนุด่ดยแตระวังนะพอพิจารณาถึงคนที่เรายังรักอยู่ความรักยังหนาบางทีพอหายเฉยๆนะเออแก่แล้วก็เราก็ว่ามันไม่แก่ท่านก็ยังได้ถ้าป่วยไข้ไม่สบายสุดโทรมแล้วว่าป่วยไข้ไม่สบายก็ยังได้ยังไงยังไงก็เลี่ยงเียงไปก่อนเพราะอารมณ์เข้มขึ้นมาแล้วก็มองหน้าคนรักดูกายคตานุกสติ อ่าเอาไว้ละว่าไปได้การสามสิบสองขี่สวยไหมเดี่ยวสวยไหมเลือดสวยไหมน,น้ำหนองสวยไหมเราเสพหาสวยไหมน้ำลายสวยไหมเอออันนี้ข้างในเนี่ยเอาเสียงเสียงด่าสวยไหมเสียงว่าสวยไหมเสียงกระพัดกระเพื่อสวยไหมออมองอตรงนี้ก็มีทุกคน แล้การอย่างนี้ที่มันปรากฏมันสร้างความสุขหรือว่าสร้างความทุกข์ให้เกิดกับเรานั่งพิจารณาไปเองเนี่ยครับคิดมันให้มันเห็นให้มันซึ้งค่อยๆค,คิดแยาก้าวให้มันยาวเกินไปแยเก้าวเร็วก้าวช้าๆให้มันทรงตัวยึดตรงไหนได้เอาตรงนั้นมาให้มันใบตอนนี้ตัวแก่นี่ว่ากันจนทั้งชำ้ำ แก่แล้วแน่แล้วว่ามาถึงอาการเสียดแทงร่างกายเป็นโรคนี่ทางมันเป็นรังของโรคพิจารณาไว้ทุกวันทุกเวลาเห็นความสุดโทมเห็นความไม่ดีมีทุกขเวทนาเป็นปกติให้มันช้ำแล้วก็มองคนอื่น <c oughs> มองคนอื่นมองสัตว์อื่นว่าเออนี่แก่ไปทุกวินาทีแล้วก็มีอาการปวด ปวดเสียดโรคไอตัวทุกเนี่ยไอข้างในมันสุกปรกเริมกับทุกเนี่ยเห็นเขาแต่งตัวสวยไปหาคู่ครองนะคนเล็กเออส้มแต่สวมเขากําลังจะแต่งงานกันแล้วนะไอตัวทุกจะไปหาทุกเพิ่มในคิดมาในใจเนี่ยครับคิดให้มันซึ่งคิดทุกวันไม่ช้ามาานันก็ชนะโผล่หน้ามาถึงจะเป็นพระราหันในขอเจที ค่อยๆเป็นไปอย่างเร็วอย่างเร็วเอาสักเจ็ดวันให้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งอย่างช้าก็ทักสักก็เก้าสิบวันเอาสามเดือนแต่คิดอย่างนี้จริงๆสามเดือนลรพังราบคราบคิดให้มันไปเป็นไปจำทุกวันพังแล้วไม่พังเราไม่มันไม่พังเราก็พัง ถ้าคิดอย่างประมาทคิดบ้างไม่คิดบ้างยังมีรมคิดว่าเราจะคิดไปอดชืบ้านนี่เราฟังถ้าเราคิดว่าเราจะคิดไปพิจารณาไปเพื่อหนีขันห้าหนีโลกมันพังใครเขาจะชมหรือไม่ชมอย่าไปยุ่งกับเขาสิต้องเอาอย่างพระพุทธเจ้าว่าเราไม่ปฏิบัติมาทุ่การบูชาสการะของไข่ เราผู้บวชมาเพื่อความพ้นทุกข์คือความดับไม่มีเชื้ออย่าไปนั่งทะเยอะทะยานอย่ากจเด่นอย่าใจดีมีแขกมีคนเคารพนับถือเทว่าเป็นครูบาอาจารย์ไอ้กูฎะโทรจโกไปจบชาวบ้านนํามาขี้ค่านมัมาเพิ่มกิเลสวันนี้ไม่ต้องจบคนที่นั่งบนอยู่ตรงเนี้เอาบนต่อไปอีกข้อดีสา คนพิพจรารณาทุกๆวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วมพ้นความตายไม่ได้ความตายนี่เขาให้คิดทึกถึงทุกลมหายใจเขาออกสิ่งที่มันตายไปปัจจุบันคือลมหายใจลมหายใจเราหายใจออกแล้วมันพังไปแล้วใหใ้ลมมาข้างในลมที่สูดเข้ามาใหม่นี่มันไม่ใช่ลมเก่าเป็นลมใหม่มเกิดใหม่ เ,เดี๋ยวเตียวออกออกไปพังไปกันแล้วนี่ลมพังธาตุลมพังตอนนี้มาธาตุไฟธาตุไฟก็พังสิ่งที่มันอบอุ่นทํากายให้อุ่นนี่มันอุ่นแล้วก็แล้วไปหายไปมันเกิดใหม่ก็ทรงความอุ่นท้ามยาวทรงตัวดีเชื่อยังดีมันอุ่นเป็นปกติถ้าเชื่อไม่ดีความอุ่นน้อยเริ่มหนาวสิตอนนี้มาธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุน้ำมันพังทุกวันร้อนเหงื่อไหลธาตุน้ำพังหายไปแล้วตายไปแล้วไอของเก่าน้ำลายไหลออกมาบ้วนน้ำลายอาน้ำพังไปแล้วหมดไปของเก่าหมดมันตายน้ำตาไหลน้ำมูกไหลมันหายไปแล้วพังทายปัสสาวะออกมาแล้วโ,โหน้ำเก่าตายไปที่แล้วเยอะ ทายอุจาระก็มาก็มีน้ำตายมาถึงธาตุดินตายธาตุดินนี่มันตายที่มันเหี่ยวแห้งลงไปที่เรากินเข้าไปเนะเอากินอาข้าวใหม่อาหารใหม่เข้าไปให้มันเกิดใหม่ไปสร้างใหม่ไอ้ของเก่าก็สลายตัวไปทายออกไปบ้างเสื่อมไปบ้างสอมไปบ้างที่ร่างกายมันร่อยหรอพระทุกวันนี้มันตายไอ้ของที่เก่ามันตายมันไม่อยู่ถ้ามันอยู่มันไม่ต้องใส่เข้าไปใหม่ นี่จุดนี้นึกละเอียดก็คิดว่าเอไอของเก่าตายเรื่อยๆนี่เราต้อง,งหาของใหม่เข้าไปเติมไปเรื่อยอาการที่หาของใหม่มันเป็นสุขก็เป็นทุกข์แล้ว,ลวเราต้องสั่งสร้างเสริมมัุกวันทุกวันม่นเหนเื่อยมันแบ็นกายของความสุขและความทุกข์นี่ตายน้อยเนะี่ยแต่ถ้าในคิดจริงๆเพิ่ง,งตายใหญ่คือตายสิ้นลมปราณ จงจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีการเวลาแน่นอนมันจะตายเมื่อไรก็ได้เตรียมตัวเพื่อตายเตรียมยังไงเตรียมบัจชาดีทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชาราริทุกขาความแก่เป็นทุกข์มานำปีทุขังความตายเป็นทุกข์เป็นต้นแล้วก็จะเกิดทาอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวคุณจะบอกเกิดทาหอกทําอะไรนะ เกิดมันไปทําไมอีกมันทุกอย่างนี้เราไม่พึงปรารถนาความเกิดถ้าเราไม่ต้องการาความเกิดทังไงตัดโลภะความโลภโลภมันทําเกลืออะไรมันจะตายอยู่แล้วตัดโทสะความโกรธจะไปโกรธหาเจ้าวักอะไรก็มันจะตาย,ต,าาาาต,ายตัดโมหะความหลงจะไปเกาะอะไรว่าเป็นเราเป็นของเราอีกล่ะมันต่างคนต่างตายมันจะนั่งเกาะมาทําไมนั่งโง่สิ เราจะเอาสำเนนยงนี้เขียนอย่างนี้ไปสอบในสนามหลวงได้ร้อยศูนย์แต่ผมรับรองว่าพระพุทธเจ้ามาตรวจบางทีผมย,ยังได้แต่ศูนย์เดียวยังได้คะแนนอีกสองจุดยังให้ให้ได้กระศูนเพราะว่าพูดไม่ละเอียดเวลามองมันจะหมดแต่ละเอียดไม่ได้สี่คนพิจารณาทุกวันทุกวันว่าเราต้องพัดพระเจากของรักของชอบใจทั้งสิน้นจําไว้ ว่าสิ่งอะไรที่เรารักเนะี่ต้องพลัดพรากจากมันคนปู่ย่าตายายตาโทษปู่โทษพอ่อแม่พี่น้องตายไปกี่คนแล้วที่เรารักคนที่เรารักตายไปกี่คนของที่เรารักไอ้งเงินทองที่หามาเล้วพลัดพรากจากกันทุกวันเนะใช้ไปสิบะตะังก็พลัดจากมันสิบตังรักไม่ได้เงินรักสิถ้าบอกว่าไม่รักก็โกหก ผ้าพ่อนต้นสบายมันขาดไปกี่ผืนกี่ชิ้นแล้วไอ้ของทรัพย์สินที่เราหามาเพื่อจะกินของอร่อยๆเชียงข้าวเช่นหมูไปไก่ผักหญ้าปลาปิ้งเรากินหมดไปกี่วันไปเท่าไรเท่าไรนั่นมันพัดพรากจากกันพ้นไม่ได้เมื่อความตายมันเข้ามาถึงก็พลัดพรา,ากทุกอย่างนี่อาจจะเป็นเดี๋ยวนี้หรืวันนี้เนี่ยที่้องพัดพรากจากกัน เวลาเลีกสามนาทีพูดมากไม่ได้แล้วสิหคนพิจารณาทุกวันทุกวันว่าเรามีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีระื่ออย่างเดียวหมดเรื่องชั่วไม่ทำทำดีทำอะไรหนึ่งตัดโลภะความโลภขืนชีววความโลภละโมบโลภมากชั่วชา้าเร็วสามคตรโกงคอรับชั่นไม่มีสำหรับเรา ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามันได้โดยชอบธรรมและจิตไม่ติดในมันคิดว่ามันกับเราจะจากกันเสมอตัดโทสะความโกรธมีแต่อารมณ์เมตตารักกรุณาสงสารมุตตาพลอยินดีด้วยไม่ฉาดนสียเขาเขาได้ดีพอยินดีถ้ากรรมอากิจอะไรมันจะเกิดกับใจเราันอเลือกล่างกายเราหรือญาติพี่น้องที่มันเป็นของธรรมดาระวังเฉย แเราก็วางเฉยทุกอย่างแต่ถ้าได้สองตัวโมหะความหลงไม่มีมาตัวเฉยเฉยมันเสียหมดเฉยไ,ไ,ไม่หลบเฉยไม่โกรธเฉยไม่หวงกายไม่หวงกายหมายความว่ายังไงกายแก่เชิญจะใจเป็นสุขมันอยากแก่นี่กายมันจะป่วยก็เชิญเจ้าค่ะ ถ้าเธออยากป่วยก็ป่วยไปทีแต่นักษสีหายก็หายไม่หายตายแหละช่างมันกายมันจะตกาตายก็เฉยก็อะไรเพราะว่ารู้แล้วว่าจะเป็นอย่างนั้นและจิตใจของเรานี่ไม่มีความผูกพันในกายที่ไร้สาระกายที่เต็มไปด้วยความสุขรกกายที่เป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์กายเราก็ดีกายคนอื่นคนดี วัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีเราก็เฉยหมดคิดว่าของทั้งหมดในโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่นำความสุขมาให้แล้วเราจะห่วงใยอะไรมันเพื่อประโยชน์อะไรมันจะพังมาอะไรก็เชิญพังมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยก็ช่างหัวมันมันไม่เฉยเราเราไม่ใช่มัน อาศัยมันโชค,ครับวันพังมาไรไปณิพานเมื่อน,นั้นเอ้ยก้าวมากไปไหมถ้าพิจารณาห้าอย่างนี้ถ้าได้ทรงตัวจริงๆอารมณ์ทรงตัวถ้าไม่ไปนิพานก็บ้าเท่านั้นแหละอันนี้เป็นอารมณ์ของพระอราหันต์ที่จะเข้าปณิพานจำให้ดีนะครับอย่าคิดว่าธรรมะที่รับฟังมันเป็นเครื่องประดับความรู้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อย่าฟังให้มันโ,นโหนหูมันเมื่อยเวลาหาทางเดินลงนรกํำสบายๆอย่างน,น,นี้เขาสอนใจเพื่อปณิพันธ์ธรรมะเขาองค์สมเด็จพระพิชิตมารทุกข้อที่ท่านว่าดีนี่ทาแล้วถึงมิผ่านทั้งหมดอราบ,บดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตมองดูเวลาสำหรับนี้วันนี้หมดแล้วขอลาก่อน ทำใดที่องค์สมเด็จพระจินวรรบรมศาส,สดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมรุลแล้วขอทุกท่านที่มีความเคารพในพระองค์จงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี